สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนเด้อ พบกับบ่าวเพชรอีกแล้วมื้อนี้ตามเคยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวเพชรก็บ่ได้มาเฮ็ด DIY หยัง เพราะว่ายังอันนั้น ระยะนี้ยังบ่ค่อยว่างปานใดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวเพชรสิมาแกะกล่องให้พี่น้องเบิ่งว่าเครื่อง บ่าวเพชรได้ซื้อเครื่องอันหนึ่งมา มันเครื่องที่ว่าเขาเป่าใบไม้นะพี่น้อง เวลาใบไม้หล่นหั้นนะ เครื่องเป่าเนาะพี่น้องเนาะ เครื่องเป่า เวลาใบไม้หล่น แบบว่าเฮาขี้เกียจ อันที่ว่าอันน่ะ กวาดใบไม้มาต้อมเข้ากันหั้นนะพี่น้อง แล้วก็เฮาก็เป่าเอาเนาะ ตามที่ว่าอันพี่น้องเห็นในต่างประเทศ หรือว่าอยู่เมืองไทยอยู่หยัง บ้านเฮาก็มีบางบ่อนเนาะ ที่ว่าเขาบ่ได้กวาด ส่วนหลายเขามีแต่เป่าเอา มื้อนี้บ่าวเพชรสิมาแกะกล่องให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ว่ามันหน้าตามันเป็นจั่งใดเด้อ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งกันเลยเด้อ นี่เด้พี่น้อง เป็นยี่ห้อโบชเนาะพี่น้องเนาะ Universal Leafblower 18 โวลต์เหมือนเดิมเนาะพี่น้อง แล้วก็ 130 Akku Akku แปลว่าแบตมันเนาะพี่น้องเนาะ Laubgebläse แปลว่าแนวเป่าใบไม้ เห็นบ่พี่น้อง ตามรูปนี่เห็นบ่ มันมีมอเตอร์เนาะพี่น้องเนาะ เป่า แล้วก็ใส่นำถ่าน แต่ว่าซื้อมาบ่มีถ่านเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีแบตเด้อ 130 อันนั้น อีหยังเขาเอิ้นอีสังนี่ กูบิกก็บ่แม่น กูบิกบ่ กูบิกเนาะ ต่อชั่วโมงเด้อพี่น้องเด้อ น้ำหนัก 1.3 กิโล แล้วก็การันตี 3 ปีเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ เป่า รูปทรงมันสิเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ แบบนี้ก็ใส่ได้ทั่วไปนั่นแหละ โบช ของยี่ห้อโบชเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวเพชรสิแกะกล่องแล้วสิอันนั้น ซื้อมาบาง 2-3 มื้อก่อนนี่พี่น้องนี่ แต่ว่าบ่ได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เพราะว่าระยะนี้บ่าวเพชรบ่ว่างเนาะพี่น้องเด้อ เห็นบ่ เจียการันตีเขาบ่ทันแกะนะ บ่ต้อง อยู่ในติดกาว อยู่ในติดเทปอยู่บ่นี่ โอเค ตามพี่น้องเห็นเนาะ มันก็เป็นคู่มือพี่น้อง เหมือนอันนั้นเครื่องจักรทั่วๆ ไปเนี่ย มันต้องมีคู่มือเนาะพี่น้องเนาะ คู่มือ เวลาสมมุติว่าอันหยังขาด เฮาอยากซื้อเครื่องอะไหล่บ่ หรือว่าอันนั้น เฮาก็เบิ่งติดต่อได้ อันนี้พี่น้อง มันสิมีเป็นมอเตอร์น้อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ แนวเป่าเนาะ เบาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้หนัก เบา เบา น้ำหนักก็บ่เบา ก็เบิ่งคือบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย เครื่องมอเตอร์มันอยู่ในนี้ แล้วก็เฮาก็เสียบอันนั้น สิลองแบตใส่แล้วก็อันนั้น หมดเท่านั้นพี่น้อง นี่ก็เป็นท่อมัน ว่าเป็นใส่ถืกบ่ คือสิถืกอยู่นี้ แล้วก็มาซุบใส่ท่อนี้เนาะพี่น้อง นี่เลย มันสิเป็นหน้าตาจั่งซี้เนาะพี่น้อง มันมีสองอันนั้นน่ะ สวิตช์มันมีสองขั้น หนึ่ง สอง ความแฮงมันน่ะนะ เดี๋ยวบ่าวเพชรจะเอาแบตมาใส่แล้วก็สิลองให้พี่น้องเบิ่ง บ่าวเพชรสิเป่าอยู่ในนี่ เป่าขี้ฝุ่นเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เป่าอันน่ะ บ่ได้เป่าใบไม้ เพราะว่ามันถืกหน้าหนาว แล้วก็บ่ทันมีใบไม้หล่นเนาะ ต้องท่าใบไม้หล่นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวเพชรจะเอาแบตมาใส่เบิ่งมันเป็นจั่งใดเด้อ แบตบ่าวเพชรสิใส่กับ 3 อำแพร์เนาะ โอ้ รู้สึกว่าแฮงพี่น้องเอ้ย ขั้นหนึ่งก็ยังแฮงเลย ขั้นสองก็แฮงเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวเพชรสิอันนั้น สาธิตให้พี่น้องเบิ่งเด้อ บ่าวเพชรสิเป่าอันขี้เลื่อยบ่าวเพชรที่ว่าตัดน่ะ มันสิไปเป๋นจั่งใดเด้อ แต่ว่าบ่าวเพชรต้องใส่มาสก์ก่อนพี่น้อง ใส่มาสก์ก่อน เดี๋ยวบ่าวเพชรใส่ก่อน กันเอาไว้เนาะพี่น้อง กันบ่ให้อันนั้นขี้ฝุ่นมันเข้าจมูก ทางที่ดีก็แว่นตาก็ดีเนาะ เดี๋ยวบ่าวเพชรสิสาธิตให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ในเครื่องมันเองก็บ่มีหยังพี่น้องเนาะ เป็นจั่งซี้เด้อ ความแฮงของมันนี่ 94 เดซิเบลนี่ ธรรมดาต้องใส่เครื่องฟังหูเนาะพี่น้องเนาะ นี่เขาก็เขียนบอกอยู่ 94 เดซิเบล ความดังของมันนะพี่น้อง ความแฮง ความดังของมันน่ะเนาะ เอ้า ບ່າວເພັດກໍໃສ່ຫູເດີພີ່ນ້ອງ เห็นบ่นี่ ใส่หูเลย เอ้า บาดนี้บ่ได้ยินหยังเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งเด้อ ບ່າວເພັດຊິอันนั้น สิเป่าให้พี่น้องเบิ่งเด้อ อันนี้ບ່າວເພັດใส่เบอร์ 1 เด้อพี่น้องเด้อ คันเบอร์ 2 มันสิแฮงกว่านี้เด้อ เดี๋ยวບ່າວເພັດสิใส่เบอร์ 2 ให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ບ່າວເພັดสิลองใส่เบอร์ 2 ให้พี่น้องเบิ่งว่าสิแฮงส่ำใดเด้อ เบอร์ 2 มันแฮงเกินไปเนาะพี่น้องเนาะ เบอร์ 1 โอเค ບ່າວເພັດสิลองขี้เกียจปัดเฮือนมื้อนี้ สิเป่าหมด มันเป็นจั่งใด ผู้ขี้ฝุ่นไงง่องเด้อพี่น้องเอ้ย โอเค กะคลิปสั้นๆ นี่กะยุติเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าບ່າວເພັດต้องออกจากบริเวณนี้ก่อน เพราะว่าขี้ฝุ่นมันหลาย คันไปเป่าอยู่นอกหั้นมันก็บ่ค่อยมีขี้ฝุ่นเนาะพี่น้องเนาะ มันแค่มีแต่ใบไม้เนาะ ก็ບ່າວເພັดต้องใส่มาสก์ ใส่แมสก์ไว้เนาะ อ้าว โอเคพี่น้อง เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าเด้อ มีหยังก็อย่าลืมกดไลค์มาหรือว่าแชร์ให้บ่าวเพชรแหน่เด้อพี่น้องเด้อ กดแชร์กดหยังติดต่อเพื่อนให้บ่าวเพชรแหน่ ผู้ใดที่ว่ามาชมรายการของบ่าวเพชรเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อย่าลืม อีหยังก็คืออีหยัง ติดตามช่องของบ่าวเพชรเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าพี่น้อง ขอให้ทุกๆคนโชคดีเด้อพี่น้องเด้อ บาย